ในพระธรรมสดุดีเราอ่านเราพบว่า คำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดมีทั้งคำอธิษฐานตอนเช้าคำอธิษฐานตอนเย็นจริงๆแล้วพี่น้องครับในฐานะเราเป็นคริสเตียนเราเป็นปุโรหิตของพระเจ้าพระเจ้าเจิมตั้งเราไว้เราสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราสามารถที่อธิษฐานกับพระเจ้าได้ตลอดเวลาครับ สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะฮะวันนี้ก็มีนะครับพระคำพระเจ้านะครับเหมือนเดิมพี่น้องครับมาหนุนใจมาชูใจบางครั้งก็เป็นลักษณะของคำสอนคำว่ากล่าวและตักเตือนอย่าลืมพี่น้องครับพระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจที่มาจากพระเจ้ามีเพื่ออะไรครับสั่งสอนว่ากล่าวตักเตือนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพื่อให้คนของพระเจ้าพรักพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่างวันนี้ก็อยากหนุนใจผ่านนะคำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดพี่น้องครับใน สดุดีบทที่สี่นะครับคำอธิษฐานเวลาเย็นแสดงความไว้วางใจในพระเจ้านะแต่วันนี้ผมจะหยิบยกมาสามข้อด้วยกันพี่น้องครับกษัตริย์ดาวิดได้ใช้เวลาตอนเย็นในการอธิษฐานนะครับวิงวอนต่อพระเจ้าเช่นเดียวกันพี่น้องครับคริสเตียนจริงๆแล้วอย่างที่บอกไว้พี่น้องครับเราเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้าพี่น้องครับพระเจ้าทรงเลือกและแต่งตั้งเราไว้ เราจึงสามารถที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้องครับเขาเรียกว่าโดยตรงนะผ่านพระนามของพระเยซูคริสต์คือเราทูลขอต่อพระบิดานะครับพี่น้องแต่ทูลขอในนามของพระเยซูคริสต์ตามกฎหมายนะที่บันทึกไว้ในพระวจนะของพระเจ้าคือนามเดียวเท่านั้นนะที่พระบิดาทรงรับรองคือพระนามของพระบุตรของพระองค์คือองค์พระเยซูคริสต์นะครับพี่น้องครับดูด้วยกันในข้อที่สามนะครับสดุดีบทที่สี่นะฮะข้อที่สาม สี่ ห้านะครับข้อที่สาม สี่ ห้ากล่าวว่า จงทราบเถิดว่าพระเจ้าทรงแยกธรรมิกชนไว้สำหรับพระองค์ พระเจ้าทรงสดับฟังเมื่อข้าพเจ้าทูลพระองค์โกรธก็โกรธเถิดแต่อย่าทำบาปจงคำนึงในใจเวลาอยู่บนที่นอนและสงบอยู่ จงถวายเครื่องสัตวบูชาให้ถูกต้องและวางใจในพระเจ้าแม่พี่น้องครับสามข้อนี้กลั่นออกมาจากหัวใจของกษัตริย์ดาวิดแน่นอนพี่น้องครับพระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจที่มาจากพระเจ้าเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าพี่น้องครับได้เร้าใจให้กับกษัตริย์ดาวิดมีโอกาสที่จะเขียนออกมาพี่น้องครับมาดูด้วยกันพี่น้องครับ จงทราบเถิดว่าพระเจ้าทรงแยกธรรมิกชนไว้สำหรับพระองค์ พี่น้องครับเราคือธรรมิกชนของพระเจ้าคือผู้ที่ถูกแยกเป็นพิเศษเพื่อพระกิจพิเศษของพระเจ้าน่าภูมิใจไหมครับพี่น้องผมเองก็ไม่คิดว่าพระเจ้าจะเลือกและเรียกผมและแยกผมออกมานะพิเศษเหมือนที่พระเจ้าทรงแยกพี่น้องเช่นเดียวกันและพระเจ้าก็ประทานของประทานนะให้แต่ละคนตามชอบพระทัยของพระองค์นะผมมีโอกาสได้แบ่งปันไปบ้างแล้วนะครับในช่วงรายการนะ Bible All the Way นะครับและพี่น้องสบายใจได้พี่น้องครับเราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกและแยกออกแยกออกจากครับจากวิถีทางโลกมาสู่ในวิถีของพระเจ้าแยกออกจากอาณาจักรแห่งความมืดมาสู่อาณาจักรแห่งความสว่างด้วยนี้เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับเราทั้งหลายทุกๆคนนะครับพระเจ้าทรงสดับฟังเมื่อข้าพเจ้าทูลพระองค์ กษัตริย์ดาวิดมั่นใจพี่น้องครับทุกครั้งที่อธิษฐานทูลต่อพระเจ้าแม้พี่น้องจะพูดถึงกษัตริย์ดาวิดเวลาเขาชาคากับพระเจ้าคำว่าชาคาคือกราบลงนมัสการ ทีนี้อยากหนุนใจคริสเตียนพี่น้องครับท่านใดไม่เคยคุกเข่าอธิษฐานเลยพี่น้องครับวันนี้กลับใจใหม่ ผมเองก็กลับใจใหม่พี่น้องครับผมเองก็คุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้าก่อนนอนทุกค่ำคืนพี่น้องครับ เป็นก็เรียกเป็นวินัยฝ่ายวิญญาณนะฮะที่เราเองจะคุกเข่าที่จริงแล้วควรกราบนมัสการด้วยซ้ำถ้าพี่น้องสังเกตพี่น้องกลุ่มมุสลิมนะครับเวลาเขาเข้า นะไปณสถานที่นมัสการของเขานะฮะเขาจะก้มลงนะครับกราบนมัสการนั่นคือชาคาหน้าผากพี่น้องครับติดกับพื้นเลยนะพี่น้องติดกับพื้นเลยฮะเขาเรียกกราบลงนมัสการพระเจ้าคือชาคาพระเจ้าพี่น้องครับก็อยากหนุนใจนะถ้าวันนี้เราเป็นคริสเตียนคนดีนั่งไขว่ห้างกระดิกเท้าอธิษฐานกับพระเจ้าหรือเดินเอามือล้วงกระเป๋าอธิษฐานกับพระเจ้าผมว่ามันไม่ work นะพี่น้องเราควรที่จะคุกเข่าลงอธิษฐานนะกับพระเจ้าของเราและพระคัมภีร์บอกแล้วครับพระเจ้าทรงสดับฟังเมื่อข้าข้าพเจ้าทูลพระองค์ผมก็มั่นใจพี่น้องครับว่าทุกคำอธิษฐานของผมนั้นพระเจ้าสดับฟังเพราะอะไรครับ จากการเป็นผู้เชื่อมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานผมตลอดเวลาพี่น้องครับแต่จะช้าหรือเร็วนั้นขึ้นอยู่กับเวลาของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาของผมนะเมื่อพระเจ้าตอบมาแล้วก็ต้องเป็นวิธีการของพระเจ้าพี่น้องครับไม่ใช่เป็นวิธีการของผมผมเพียงแต่รอคอยนะคำตอบที่มาจากพระเจ้าเหมือนดาเนียลที่อธิษฐานและรอคอยคำตอบที่มาจากพระเจ้าผมเชื่อทุกคนมีประสบการณ์ใช่ครับเราอยากจะอธิษฐานปุ๊บตอบปั๊บเลยนะเหมือนคนรับใช้ของอับราฮัมใช่ไหมครับที่อธิษฐานขอและตอบพระเจ้าเกี่ยวกับอะไรครับ นางเรเบคานะกำหนดเจาะจงชัดเจนเลยครับว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้โอ้โหพระคัมภีร์บันทึกว่า ผู้รับใช้ของนะครับอับราฮัมยังอธิษฐานไม่เสร็จเลยครับนางเรเบคาปรากฏตัวแล้วแล้วก็เป็นไปตามคำอธิษฐานของเขาด้วยใช่ครับบางทีเราอ่านเสร็จแหมเราจะเป็นแบบนี้เลยอย่างนี้นะทูลขอรถแหมปุ๊บรถมาเลยทูลขออุปกรณ์ปุ๊บมาเลยนะครับ หนุนใจซึ่งกันและกันเป็นน้องครับเรามีสิทธิ์ทูลขอต่อพระเจ้าพี่น้องครับแต่ต้องขึ้นอยู่กับเวลาของพระเจ้าขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยพระเจ้าวันนี้สิ่งที่ผมอยากหนุนใจพี่น้องคือพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของเราทั้งหลายเพราะเราถูกเลือกไว้เป็นพิเศษสำหรับพระราชกิจของพระองค์เหมือนพระเจ้านะครับให้เรานะครับทำกิจนะครับต่างๆพระเจ้าให้ของประทานเมื่อเรามีปัญหาโน่นนี่นั่นเราเองก็เหมือนกับรายงานกับพระเจ้าใช่ไหมครับเหมือนสมมติว่าผมมีทีมงานใช่ไหมครับมีปัญหาทุกคนก็ต้องมารายงานนะในเรื่องงบประมาณเรื่องอุปกรณ์ใช่ไหมครับก็ต้องเข้ามารายงานนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมมีปัญหาตรงไหนก็แล้วแต่ผมก็รายงานพระเจ้าหรือบางครั้งต้องใช้คำว่าระบายความในใจต่อพระเจ้าเหมือนนางฮันนาใช่ไหมเธอมีปัญหาเธออยากจะมีลูกนะครับแต่เธอไม่มีลูกนะเธอเองก็มาเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับตามสามีมาที่เมืองชิโลใช้เวลาทุกปีในการวิงวอนต่อพระเจ้านะเห็นไหมไม่ใช่อธิษฐานปุ๊บพระเจ้าประทานให้ปั๊บ เป็นแรมปีถ้าพี่น้องอ่านเกี่ยวเรื่องนางฮันนาใช้เวลาเป็นแรมปีแต่พระเจ้าฟังครับพระเจ้าฟังคำอธิษฐานของทุกคนวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องอย่าอ่อนละอาใจหากพี่น้องหลายคนกำลังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากใจมีปัญหานู่นนี่นั่นและใช้เวลาการอธิษฐานมานานแล้วพี่น้องครับอย่าเพิ่งอ่อนละอาใจจงอธิษฐานต่อไปพี่น้องครับและให้มั่นใจว่าพระเจ้านะครับมีเวลาของพระองค์เราอย่าไปตีกรอบพระเจ้าหลายคนไปตีกรอบพระเจ้าต้องตอบเดี๋ยวนั้นต้องตอบแบบนั้นไม่ได้พี่น้องครับต้องรอคอยพระเจ้าในข้อที่สิบบอกว่าโกรธก็โกรธเถิดแต่อย่าทำบาปจงคำนึงในใจเวลาอยู่บนที่นอนและสงบอยู่แหมพี่น้องบางครั้งโกรธเสร็จนอนอยู่ยังโกรธอีกบางคนพี่น้องครับวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับ พระเจ้าอนุญาตนะครับโกรธก็โกรธเถิดเห็นไหมฮะแต่อย่าทำบาปพี่น้องครับอย่าเตลิดเปิดเปิงไปด้วยความคิดในหนังตัวเองพี่น้องครับด้วยนี้คำว่าอะไรครับจงคำนึงในใจเวลาอยู่บนที่นอนและสงบอยู่คือคำนึงในใจเลยว่าสิ่งที่กำลังโกรธอยู่นี้ไม่ถูกต้อง สิ่งที่คำนึงในใจคือคำนึงถึงพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าสอนอะไรพระเจ้าสอนให้เรายกโทษให้อภัยใช่ไหมครับ พี่น้องคิดดูนะฮะเจ็ดคูณเจ็ดสิบคือสี่ร้อยเก้าสิบครั้งนะฮะเป็นภาพนะครับเปรียบเทียบว่าไม่ต้องมาโกรธกันเลยพี่น้องครับมีปัญหากันก็ยกโทษให้อภัยกันเลยเราต้องฝึกพี่น้องครับแน่นอนพี่น้องครับเขาต้องใช้คำว่าสันดานเดิมของเราเนี่ยเราโกรธเราเกลียดเราไม่ได้ขมขื่นทันทีเราไม่อยากคุยด้วยพี่น้องครับประมาณนั้นนะฮะแต่ตอนนี้อย่าลืมว่าเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงสถิตอยู่ภายในเราเราต้องการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขเราต้องยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนอุปนิสัยครับพี่น้องจำได้ไหมครับน้องเราต้องยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนอุปนิสัยฮะให้เป็นให้คนใหม่จริงๆนะบังเกิดใหม่โดยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับเรามีสิทธิ์โกรธก็จริงพี่น้องครับตามอารมณ์ความรู้สึกแต่ว่าคำนึงในใจว่าถ้าโกรธแล้วเกี่ยวข้องความบาปที่เกิดขึ้นไม่ควรจะทำ ต้องละทิ้งความโกรธแบบนั้นพี่น้องครับและอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้าและอธิษฐานขอต่อพระเจ้าเนี่ยคำนึงในใจพี่น้องครับสงบอยู่เลยพี่น้องครับว่าอย่าให้ใจเตลิดเปิดเปิงไปกับอะไรครับการล่อลวงของจิตใจที่ไม่ถูกต้องเขาเรียกใจล่อลวง คริสเตียนหลายคนพี่น้องครับนอนอยู่กับใจที่ล่อลวงนะนอนโกรธนอนเกลียดพี่น้องครับเครียดแค้นพี่น้องครับบางคนก็นอนไม่หลับแหม วันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับก่อนนอนอย่างที่บอกไว้คุกเข่าลงอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้าวันนี้เราจะทะเลาะกับใครบางคนรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดไม่พอใจแต่ก่อนนอนต้องเคลียร์พี่น้องครับอย่านอนบ่มความบาปไว้ในใจเอเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับในข้อที่ห้าบอกว่าจงถวายเครื่องสัตบูชาให้ถูกต้องและวางใจในพระเจ้าชัดเจนฮะ ผมเปรียบเทียบกลับมาที่การถวายเครื่องบูชาเล็งถึงชีวิตของเราพี่น้องครับเหมือนที่อาจารย์เปาโลแนะนำไว้แล้วครับให้ถวายชีวิตเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่บริสุทธิ์ พี่น้องครับเราไม่สามารถบริสุทธิ์ที่ตัวเราเองได้เราอาบน้ำชำระกายภายนอกนะสะอาดสะอ้านนะกลิ่นตัวครับพี่น้องครับมีน้ำมุงน้ำหอมเต็มที่เลยแต่จิตใจภายในสำคัญพี่น้องครับข้างใน พระเจ้าทอดพระเนตรข้างใน ถ้าจิตใจสกปรกเต็มไปด้วยความโสมมในเรื่องการงานเนื้อหนังเป็นนะครับไม่ถูกต้องแน่ถ้าเราถวายตัวนะถวายใจเราในการรับใช้พระเจ้าเป็นนะครับแต่ใจสกปรกพระเจ้าไม่รับนะพี่น้องด้วยนี้การอ่านการใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้านะครับเขาเท่ากับเรากำลังและบำบัดจิตใจพี่น้องครับเหมือนที่เขาบำบัดน้ำที่เน่าเสียเมื่อผ่านการบำบัดสักระยะหนึ่งนะน้ำก็สามารถที่จะกลับเป็นน้ำอยู่ในสภาพที่ดีได้พี่น้องครับเช่นเดียวกันถ้าวันนี้สภาพจิตใจเรามันย่ำแย่เหมือนดาวิดตอนนั้นที่ล่วงละเมิดกับและการล่วงประเวณีมีปัญหาการล่วงประเวณีกับนางบัตเชบาตอนนั้นดาวิดไปไกลโขทีเดียวพี่น้องครับจิตใจเป็นเต็มด้วยการล่อลวงเรื่องนะเรื่องเพศ แต่ดาวิดก็สารภาพบาปนี้กับพระเจ้าเมื่อผู้รับใช้พระเจ้ามาเตือนดาวิดนาธานเตือนดาวิดดาวิดเองก็ถ่อมใจลงอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้าขอพระเจ้าสร้างใจที่สะอาดขึ้นใหม่ ชัดเจนนะพี่น้องใจที่สะอาดเล็งถึงชีวิตที่บริสุทธิ์เรามอบถวายชีวิตเราให้กับพระเจ้าพี่น้องครับต้องเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำพระเจ้าวันนี้ก็อยากหนุนใจและท้าทายพี่น้องทุกคนพี่น้องครับวันนี้คุกเข่าลงอธิษฐานกับพระเจ้าทำผิดทำบาปเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็แล้วแต่เป็นพี่น้องครับคนอื่นอาจจะไม่รู้แต่พระเจ้าทรงรู้ พระเจ้าเป็นองค์สัพพัญญูพระองค์รู้ว่าเราพูดเราคิดเรากระทำอะไรบ้างในแต่ละวันวันนี้พี่น้องครับค่ำคืนนี้ก่อนนอนอย่าลืมพี่น้องครับอธิษฐานสารภาพบาปต่อพระเจ้าแต่จริงๆไม่ต้องรอถึงก่อนนอนพี่น้องครับรู้ว่าผิดรู้ว่าบาปจิตสามัญสำนึกมันฟ้องขึ้นมาพี่น้องก็อธิษฐานสารภาพบาปได้เลยพี่น้องครับไม่เหมือนยุค พระคัมภีร์ใช่ไหมเราต้องเดินทางไปที่เมืองนู่นฮะชิโลไม่พอต้องเตรียมไม่นกพิราบแพะแกะอีกพี่น้องครับเยอะแยะมากมายแต่เดี๋ยวนี้พี่น้องครับเราเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยจิตใจที่สำนึกผิดจิตใจที่ฟกช้ำอธิษฐานต่อพระเจ้า พี่น้องครับผมเชื่อครับว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อ พระเจ้าตรัสว่าบาปของเราถึงแม้มันจะเหมือนสีแดงเข้มคือบาปเยอะบาปมากพูดง่ายๆแต่ถ้าเราถ่อมใจลงพี่น้องครับ หันมาแสวงหาพระพักตร์พระเจ้าพี่น้องครับอธิษฐานยอมรับถึงสิ่งที่เราได้ทำลงไป ด้วยจิตใจที่สำนึกผิดและด้วยจิตใจที่ฟกช้ำอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าโปรดยกโทษให้อภัย ขอทรงโปรดเมตตาชำระจิตใจภายในเราทั้งหลายทุกคนนะให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นเหมือนดาวิดทูลขอการสร้างใจใหม่ที่มาจากพระเจ้าเอเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วพี่น้องครับกลับพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ